และนี่คือรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่ฟังก์ชันครบ คนรายได้แค่ สองหมื่นสามพัน จัดได้เต็ม ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำ ซื้อคนเดียวจบแน่นอนกับเจ้า Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ ตัว NAVI รายละเอียดตัวรถจะน่าใช้สวยขนาดไหน แอบกระซิบนะครับ คันนี้หายจากป้ายแดงไปแล้วกว่า เจ็ดแสน บาท ติดตามชมด้านในในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมวีเพชรยนต์นะครับ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับ กลับมาพบเจอกับพี่วีอีกแล้วนะ วันนี้พิเศษสุดๆ อยู่ที่สาขา สอง เสรีไทย เก้าสิบห้า สาขาที่มีรถจอดเรียงรายแบบนี้ ห้าสิบ คันที่พี่ผ่านมาด้านหน้าของบริเวณเสรีไทย เก้าสิบห้า ผ่านทักทายหาพี่วีได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ารถที่อยู่ข้างๆพี่วีสวยน่าใช้สายครอบครัวรีบเข้ามาด่วนๆเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเจ้า Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ ตัว NAVI คันนี้คุ้มค่าน่าใช้จริงๆ แต่ก่อนที่จะติดตามรับชมนะ พี่วีรบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยกดติดตามกดถูกใช้กับช่องของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะครับ เพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่พี่วีและน้องๆของบริษัทเพชรยนต์จะมีมาเสิร์ฟแบบนี้ถึงบ้านทุกๆวันนะครับ ช่วยกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ คันนี้ภูมิใจนำเสนอจริงๆ เพราะว่าเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่ฟังก์ชันครบแน่นอนนะครับ และที่สำคัญตอนนี้หายไปจากป้ายแดงกว่า เจ็ดแสน บาทแล้วนะ กับเจ้า Isuzu Mu-X ตัว สามจุดศูนย์ NAVI ปี สิบแปด นะครับผม ได้ออปชันมาค่อนข้างแน่นเลย และที่สำคัญรถหน่วยงานปลดประจำการ รถคัดเกรดสภาพเกรด A ทุกคันนะครับผม คันนี้เลขไมล์การใช้งานเป็นแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้น กับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จัดได้เต็มฟรีดาวน์ออกคนเดียวจบรายได้ สองหมื่นสามพัน จัดคนเดียวซื้อได้แน่นอนนะครับ กับตัวนี้ครับผมด้านหน้าที่ได้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะโคมลูกแก้วใสมากนะครับ ในส่วนของตัว Daytime Running Light มีมาให้ครบนะครับ ชุดความปลอดภัยไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้คู่หนึ่งนะครับด้านหน้า ในส่วนของตัวชุดกระจังหน้าตามสไตล์ของ Isuzu นะ แบบนี้เลยครับโครเมียมโลโก้ Isuzu ชัดเจนนะครับ ชุดกันชนหน้า ชุดฝากระโปรงทุกอย่างต้องบอกว่าสีสวยเดิมกริบมากๆนะครับผม ในส่วนของตัวชุดกันชนหน้าเรามีการเก็บสีบางๆ มาให้คุณลูกค้าใช้งานต่อเพื่อความสวยงามในอนาคตเพียงเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของตัวเส้นสายด้านข้างผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยกริบ เดี๋ยวพี่วีขออนุญาตพาไปชมด้านในห้องโดยสาร พื้นที่การนั่งการขับขี่ด้านในนะครับ แอบบอกนะครับว่ารถคันนี้เป็นกุญแจ Keyless Smart Entry นะ สามารถกดเปิดประตูจากตัวประตูรถได้เลยนะครับ พกลูกกุญแจไว้อย่างเดียวนะ เข้ามาพี่ก็จะพบกับห้องมิติโดยสารที่กว้างสบายมากๆ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ได้มาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวเบาะหนังเนี่ยมีไฟฟ้ามาให้ด้วยปรับในส่วนของตัวพื้นที่ห้องโดยสารของผู้ขับขี่นะครับผมสามารถปรับมิติการขับขี่ได้ และก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ได้มาเป็นหนังเดิมสภาพสวยครบจบทุกจุดเลยนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยเดิมนะ มัลติฟังก์ชันควบคุมหน้าจอมาตรวัดและหน้าจอวิทยุฝั่งซ้ายมือนะครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นออปชันที่มีมาให้ครบจริงๆ ในส่วนของตัว Auto Start Stop คันนี้มีมาให้ด้วยหน้าจอมาตรวัดสวยๆเลยนะครับคันนี้ ลักษณะของตัวหน้าจอวิทยุนะครับเป็นรองรับ Navigator รองรับแผ่น ดี วี ดี นะครับผมรองรับในส่วนของตัว map แผนที่ต่างๆ ครบเซตเลยนะครับ ขยับลงมาด้านล่างครับผมเป็น แอร์ดิจิตอลออโต้บอกการทำงานของระบบแอร์นะครับ อุณหภูมิทุกอย่างชัดเจน มาตรวัดสวยมากๆ ในส่วนของตัวชุดเกียร์ครับเป็นชุดเกียร์ออโต้หัวเนี่ยเป็นลายไม้เลยนะ แล้วก็ลักษณะของตัวแป้นรองหัวเกียร์นะครับเป็นสีดำ gloss black สภาพกริบพร้อมใช้งานเบรกมือมีมาให้ครบนะครับ จุดรองแขนสามารถเป็นเก๊ะเก็บเอกสารเก็บอุปกรณ์จุกจิกได้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าพี่วีให้เห็นนิดนึงนะครับ ตัวคอนโซลด้านหน้าจะเป็นลักษณะการหุ้มหนังนะ บุนุ่มแล้วก็ตัดกับตัวลายไม้มีโลโก้ MU-X ชัดเจนแบบนี้สวยครบจบพร้อมใช้ แอบกระซิบให้อีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นออปชันที่ไม่ได้มีทุกคันกับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะ กระจกตัดแสงออโต้รวมถึงกล้องบันทึกด้านหน้า มีมาให้ครบจากโรงงาน Isuzu ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวห้องโดยสารแถวที่สอง ซึ่งต้องบอกว่าสภาพสวยกริบแน่นอนครับ เปิดเข้ามาในส่วนของตัวพื้นที่นั่งโดยสารแถวที่สองนะ จุดที่เป็นไฮไลท์ของรถคันนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ เบาะด้านหลังสามารถปรับพับได้นะครับ พับเก็บได้และก็พับนั่งได้แบบง่ายมากๆแบบนี้เลยครับ One Motion กดตัวปรับนิดเดียวนะครับ เราสามารถขึ้นไปนั่งแถวที่สามได้ด้วย แล้วก็เวลาที่เราจะปิดเก็บเบาะนะครับ ตั้งเบาะขึ้นมาง่ายนิดเดียวนะครับ เบาะสามารถปรับองศาปรับระดับได้ อันนี้คือ step ที่หนึ่งครับ step ที่สองครับแบบนี้เลยนะครับ ปรับเอนนั่งสบายมากๆ และให้ดูในส่วนของตัวพื้นที่บนเพดานนะครับ นี่ครับรถฟังก์ชันครบครบจะต้องมีจอกลางมาให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยรองรับกับตัวหน้าจอสัมผัสด้านหน้า รองรับ ดี วี ดี สะท้อนขึ้นจอตัวนี้ บุคคลที่นั่งแถวที่สอง เดินทางไกลๆ ไม่น่าเบื่อแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวแรงลมนะครับ มีตัวปรับแรงลมพัดลมให้ ไฟห้องโดยสารมีมาให้ครบแบบนี้เลยนะครับและภายในฝ้าเพดานทุกอย่างสะอาดสะอ้านพร้อมใช้ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถคันนี้ไปเป็นเจ้าของอย่างที่พี่วีบอกไป รายได้ สองหมื่นสามพัน ทักหาได้เลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการที่คุณภาพเกรด A แน่นอน เดี๋ยวไปชมด้านท้ายรถกันครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายรถนะครับ ลักษณะของเอกลักษณ์ของเจ้า Isuzu ไฟท้ายทรงนี้ครับผม สีแดงทับทิมตัดกับหน้าเรือนใสนะ ของแท้ของเดิมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับโลโก้เพจ Isuzu ติดตั้งชัดเจนกล้องถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับผม ลักษณะของตัวชุดปัดหลังนะ ใบปัดหลังใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ครบ ตัววิงหลังติดตั้งจากโรงงาน ตัวรับสัญญาณแบบ shark fin ครีบฉลามมีมาให้ครบเลย ในส่วนของตัวฝาหลังนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ แต่คุณสุภาพสตรีใช้งานได้สบายมากๆแน่นอนนะครับ กดด้านหลังตรงนี้นะ โช้คฝากระโปรงทำงานเรียบร้อยปกติเบาแรงมากๆนะครับในส่วนของตัวมิติด้านหลังเปิดขึ้นมาพี่ๆก็จะพบกับความกว้างขวางของพื้นที่ห้องโดยสารนะและที่สำคัญเบาะตัวนี้พี่วีปรับราบให้เห็นนะครับแล้วก็สามารถดึงใช้งานได้ง่ายๆแบบนี้เองนะครับเบาะแถวที่สองสามารถปรับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ แถวที่สาม ห้าสิบ ห้าสิบ แบบนี้และพื้นที่การเก็บของด้านหลังมีแอบซ่อนมาให้ด้วยใส่รองเท้าได้ใส่อุปกรณ์จุกจิกได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ออกแบบมาตอบโจทย์กับรถครอบครัวจริงๆเสริมให้นิดนึงคุณลูกค้าที่ชอบสายแคมปิ้งนะตัวนี้มีจุดชาร์จไฟซึ่งรองรับในส่วนของการชาร์จไฟบ้านด้วยนะเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าได้อีกต่างหากนะครับตัวนี้พี่วีบอกเลยนะครับว่ารถตอนนี้ในสต็อกเหลือไม่มากนะสำหรับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งรุ่นนี้นะครับที่เข้ามาตอนแรกในสต็อกเนี่ยเกือบสามสิบคันนะครับรถพวกนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะลักษณะการเข้าศูนย์ตรงเป๊ะทุกจุดนะครับผมเพราะฉะนั้นรถคันนี้ Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ ตัว NAVI ปีสิบแปดเลขไมล์การใช้งานอยู่เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลกับรถที่เราภูมิใจมอบให้กับคุณลูกค้าสายครอบครัวจริงๆคันนี้นำเสนอขายเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นกับ เก้าพัน ตัวนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับคุณลูกค้าผ่อนจัดเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นรายได้ สองหมื่นสามพัน ออกคนเดียวจบซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวด้วยนะถ้าสนใจพี่วีรบกวนนะครับช่วยกดติดตามกดถูกใจและกดโทรเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งรับประกันได้ว่ามาที่บริษัทเพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับวันนี้จากกันไปด้วยกับเจ้า Isuzu Mu-X ตัว สามจุดศูนย์ NAVI แล้วกลับมาพบเจอกับพี่วีและการรีวิวรถสวยแบบนี้ที่บริษัทเพชรยนต์จะมีมาเสิร์ฟให้กับพี่ๆถึงบ้านแบบนี้ทุกๆวันกดถูกใจกดไลค์เอาไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ